New Normal เนี่ยคือสิ่งใหม่ๆ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย มันก็จะเกิด disruption แบบที่น้องๆเห็น ใครที่ไม่เก่งเขาก็จะเอาออกไป
ตั้งแต่มี New Normal เข้ามาเนี่ยบริษัทได้ปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างมีโครงสร้างอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างครับ
คือ New Normal เนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก การที่เขาจะทำให้งานเขาสำเร็จ เขาตัดทอนตรงไหนได้บ้าง จะทำยังไงที่ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายด้านพนักงาน ค่าเงินเดือนเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ที่สุด เขาอาจจะจัดการโดยการที่เขาไปจ้างเป็น outsource ไปจ้างเป็น contract ทำงานเป็นโปรเจกต์ ส่วนอันที่สองที่เห็นกันชัดๆเนี่ยก็คือเรื่องการ work from home เขาไม่จำเป็นต้องเช่าออฟฟิศแล้ว มันก็จะเกิด disruption แบบที่น้องๆเห็น บริษัทเขาก็จะเน้นเรื่อง work from home ใครที่เก่งเขาก็จะเก็บเอาไว้ ใครที่ไม่เก่งเขาก็จะเอาออกไป มันก็จะกลายเป็นเทรนด์อีกหน่อยเนี่ย มันจะไม่มีความมั่นคงในชีวิตออฟฟิศ